อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันเช้าวันนี้วันศุกร์ ศุกร์แรกของปีใหม่นะครับ ศุกร์ที่สาม ศุกร์วันที่สามนะครับ ไม่ใช่ศุกร์ที่สาม ศุกร์แรกนั่นแหละ ศุกร์ที่สามมกราคม อ่านะ <laughs> ฟุตบอลอาเซียนคัพเมื่อคืนที่ผ่านมา อืม <laughs> ก็เรียกว่า ครบถ้วนนะครับ ทั้งข้อผิดพลาด บรรยากาศในสนาม <laughs> โอ้ แฟนคลับทีมเจ้าภาพเวียดนามนี่สุดยอดนะครับ แล้วก็โมเมนต์แห่งความ เอาล่ะนะ ถึงแม้เมื่อคืนนี้ครับ ทีมชาติไทยจะออกไปแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม ในนัดชิงชนะเลิศเลกแรกนะครับ ที่บ้านฟากฝั่งของเวียดนาม หนึ่งประตูต่อสอง แต่ก็ ก็ยังมีโมเมนต์แห่งความสุขนะ ผมใช้คำว่าอย่างนั้นละกัน เรามีความสุขนะครับที่เห็นความมุ่งมั่นนะครับ แม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดนะครับ ไม่มีอะไรบกพร่องนะครับ เป็นข้อผิดพลาด แท็กติกของมาซาทาดะอิชิอิทำงานได้อย่าง ก็ครบถ้วนแหละนะครับ ด้วยโมเมนตัมของทีมชาติเวียดนามเล่นในสนามของตัวเองนะครับ การเอาชนะทีมชาติไทย สองประตูต่อหนึ่ง ก็ ก็เป็นสกอร์ที่ไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับ แต่ว่าเห็นพลังฮึดนะครับ ของทีมชาติไทย แม้จะตามถึงสองประตูนะครับ ในครึ่งเวลาหลังนะครับ ครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังเสียประตู โอ้โห จากเหงียน <laughs> บะเหงียนสัญชาติ แม่ก็โอนสัญชาติแล้วนะครับ เหงียนซวนซอนนะ เออ เขามี ถ้า ถ้าออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็เหงียนซวนซอนแหละ แต่ไม่รู้ว่าออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามนี่ออกเสียงอย่างไรนะครับ ก็นักเตะทีมชาติเวียดนามแหละนะครับ <laughs> อย่าไป อย่าไปบูลลี่ อย่าไปดราม่าอะไรเลย ทีมชาติไทยเราเองก็ลูกครึ่งกันเยอะแยะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ก็แบบนี้แหละนะครับ ก็เรียกว่า globalize แล้วทุกวันนี้นะครับ ความผสมผสานของ ชาติพันธุ์ตอนนี้มันมันมัน ข้ามเส้นตรงนั้นมาแล้วก็นะครับ ก็เข้าใจได้นะครับ หนึ่งประตูจากเฉลิมศักดิ์ โอ้โหลูกโมง ถือว่าแก้ตัวได้อย่าง ก็นะถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทำในสิ่งที่จะต้องทำแล้วก็ได้ประตู ตีไข่แตกไล่ตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสอง ทำให้บรรยากาศของกองเชียร์ทีม ไทยแลนด์ ทีมช้างศึกของไทยนี่หย่อมหนึ่งนะหย่อม หยิบหนึ่งในสนาม <laughs> ก็โอ้เต็มไปด้วยความสุขคึกคักหนึ่งประตูนี่แหมมัน เป็นความสุข ได้เหมือนกันนะถึงแม้เราจะแพ้นะ นะ ต่อให้เมื่อคืนนี้เป็นเป็นฟุตบอลนัดเดียวโป้งเดียวจบนี่นะครับก็ยังคิดว่า ในความเป็น แฟนคลับทีมชาติไทยเราก็มีความสุขนะเห็น เลือดนักสู้ของนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้นะครับภายใต้การนำของมาซาทาดะอิชิอินี่ถือว่า ได้ใจแหละนะครับข้อบกพร่องข้อผิดพลาดก็เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อนเขาก็มีตีนเหมือนกันพูดอย่างนั้นแล้วกัน เขาก็หมายมั่นปั้นมือจากโค่นทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับการ ชนะทีมชาติไทยเมื่อคืนนี้ถือเป็นความสำเร็จ อย่างยิ่งของทีมชาติเวียดนามแหละนะครับภายใต้การนำของโค้ชชาว เกาหลีใต้นะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะก็เปลี่ยนโค้ชก็ยังใช้โค้ชเกาหลีใต้เหมือนเดิมแหละนะครับก็ เป็น เลกแรก ทีมชาติไทย ไปได้หนึ่งประตู มาจากเวียดนาม แม้จะแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองแต่เลกที่สองนะครับ ห้า มกราคมวันอาทิตย์นี้สองทุ่มตรงนะครับ ราชมังคลากีฬาสถาน รวมจิตรวมใจ เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ เราเชื่อว่า เสียงเชียร์ใน ราชมังคลากีฬาสถานรวมทั้ง support ของแฟนคลับทีมช้างศึกของไทยนะครับ น่าจะกระหึ่มแหละนะครับวันอาทิตย์นี้สองทุ่มตรงนะครับไทยรัฐทีวี ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับก็ โอกาสมีไหม ก็มีแหละนะครับเรา มีประสบการณ์จากการออกไปแพ้ฟิลิปปินส์ มาแล้วในรอบรองชนะเลิศเย่าเยือนและเราก็สามารถกลับมาได้ในเลกที่สองเพราะฉะนั้น อะไรก็เป็นไปได้สำหรับฟุตบอลนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดวันอาทิตย์นี้ส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า มา ครองให้ได้อีกสมัยหนึ่งนะครับ มีสุขทุกคนนะครับเช้าวันนี้ยินดีที่ได้พบกันสวัสดีครับ